สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีแฟนเพจชาว YouTube ตามหมอดำซิ่งครับผม วันนี้เราก็อยู่ที่บ้านสายเอิร์ธนะครับ ตำบลจารพัตบ่ บ้านสายเอิร์ธตำบลจารพัตอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ วันนี้เราก็มาชมรถเกี่ยวข้าวนะครับของ ครูจอยครับทีมงาน ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนนะครับตั้งแต่ ขับรถ แมคโครแล้วก็มาลง เกี่ยวข้าวต่อเลยครับผม นี่เป็นรถของเสียเป๊ะ ลูกขับรถดำครับพ่อขับรถ เกี่ยวข้าวนะครับผม นี่ครับบริเวณ อันนี้เป็นข้าวเบานะครับข้าวเบา นี่เป็นรถของ ทีมงานครูจอยครับผม เสียโป๊จเป็นคนขับนะครับของพ่อเสียเป๊ะนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเราจะพามาชมกันหน่อยครับผม เสียโป๊จเป็นคนขับรถเกี่ยวนะครับ ขับมาแล้ว5 ปีนะครับผม โอ้ จัดไปเลยจัดไปเลย จัดไปเลยครับไปเลย อันนี้เป็นรถบิ้วเองนะครับ บิ้วเอง โอ้ การทำงานนี่ เครื่องเป็นของมิตซูนะครับผม มิตซู เกี่ยวนายืนนะครับนี่ เป็นนาข้าวเบานะครับ ฝั่งนี้ยังเขียวอยู่ครับผมฝั่งนี้ ประมาณ10 ไร่นะครับนี่10 ไร่ โอ้ นี่เป็นของเฒ่าแก่ เชิดเองครับผม มีทั้งรถเกี่ยวนะครับแล้วก็รถ แมคโครขุดดิน เริ่มงานตั้งแต่วันที่28 ตุลานะครับผม งานต่อเนื่องนะครับนี่ยังไม่หยุดเลยครับผม โอ้ลมแรงครับ เดี๋ยวพักลมก่อน โอ้ขับคล่องดีครับนี่ขับไวมากครับ วิ่งจวดเลยครับ รถขนาดกลางนะครับบิ้วเองนะครับผมแต่ก่อนเป็น ใส่กระสอบนะครับ นี่เจ้าของรถ บิ้วเองนะครับ รถใช้มาแล้วประมาณ5 ปีนะครับผม เครื่องติดเทอร์โบนะครับ โอ้ข้าวยืนเนี่ยเกี่ยวสบายครับผม เป็นเครื่องประกอบเอาครับ195เทอร์โบ ล้อแท็กอยู่ประมาณ47ข้อนะครับ คันนี้รับงานมาตั้ง ก็ได้ประมาณ ตั้งแต่วันที่28มาถึง วันนี้ก็ประมาณ80 ไร่ครับ เดินยาวเลยครับนี่ ข้าวดีครับปีนี้ครับผม ถังอุ้มนะครับรับ น้ำหนักอยู่ประมาณ ตัน8นะครับผมตัน8เป็นรถขนาดกลางนะครับ บิ้วเอาครับบิ้วเอง ใช้งานมาแล้ว5 ปีนะครับผม ค่าน้ำมันต่อวันก็อยู่ประมาณ 3,000 นะครับ แต่เครื่องประหยัดน้ำมัน 3,000 นี้ยังอยู่ในถังนะครับผมไม่หมด เดี๋ยวคล่องดีครับผม นี่ คนอยู่ในรถ2 คน 3 คนครับ ไว้รอดูข้าวนะครับ ในการเกี่ยวนะครับเราจะเก็บเอา ขอบคันนาครับ แล้วก็ตีวงอยู่บริเวณตรงกลางครับ ตามหลักของการรถเกี่ยวข้าวนะครับผม มันจะได้เกี่ยวคล่องนะครับ ฝากไปยัง FC นะครับ FC ทุกท่านนะครับผมฝากเป็นกำลังใจนะครับกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ตามอดั้มซิ่งครับน้องใหม่ครับผม ฤดูนี้แล้วก็เป็นช่วงเข้าฤดูเกี่ยวข้าวนะครับผม ปีนี้รถเกี่ยวข้าวมาเยอะครับ รถพื้นที่น้อย ต่างถิ่นมาเยอะนะครับผม อยู่มากลางเดือนก็หมดแล้วครับ สำหรับ เกี่ยวข้าวในวันนี้ สมัยนี้นะครับ ทันสมัยหมดแล้วครับมีเครื่องจักร ชาวนานี่ไม่ต้องเกี่ยวครับแต่ก่อนเกี่ยวมือนะครับผม สมัย15 ปีที่แล้วครับ10 กว่า นาผมนา10 ไร่นะครับ ตีไปเลยครับประมาณ เกือบ3 อุ้มนะครับผม โอ้เกี่ยวคล่องมาเลยครับนี่ นี่ครับระบบการทำงานเขา เครื่อง5 ปีแต่ยังเงียบนะครับผม ตรงที่ออกฟางนะครับนี่ ฟางยิงได้ดีครับผม เจ้าของนานี่ครับเป็นคนขับรถเกี่ยวเองครับผม โชเฟอร์ ของเจ้าของนาเองครับ อันนี้ เสียเชิด จ้างคนขับ ให้มีรายได้ด้วยกันนะครับผม เคยร่วมงานด้วยกันนะครับ กับรถขุดดินนะครับ ขับมาแล้ว5 ปี นี่ลมก็แรง ทรงรถเกี่ยวครับเป็นไทยเจริญการช่างนะครับผม นี่ครับ บริษัทนี้ก็ตีตลาดได้ดีเหมือนกันครับ ไทยเจริญนะครับผม โครงตัวรถ โอ้ ลมแรง แต่ก่อนเป็นที่ใส่กระสอบแล้วก็ดัดแปลงเอานะครับผม ดันอย่างเดียวเลยครับนี่ ข้าวยืนอย่างนี้ โอ้ เสี่ยโป๊ยขับสบายเลยครับนี่ วิ่งสบายครับ อันนี้ข้าวยืนนะครับ ถ้าข้าวล้มนี่ก็ค่อย ค่อยๆ ไปนะครับ ฝีมือประสบการณ์ 5 ปีครับ ใช้ได้ นี่เกี่ยวอย่างงี้อัดฟางเลยครับ ประมาณ 2-3 วันเนี่ยครับ เอา เสร็จห้องหนึ่งแล้วครับผม แล้วก็มาห้องนี้ครับ แต่ข้าวมันห่างครับ ข้าวเบา มันห่าง ข้าวเบาก็เขาเรียกว่าก็ข้าว 3 เดือนนะครับ ข้าว 3 เดือน แต่ข้าว 4 เดือนยังเขียวอยู่ครับ ยังไม่สุก ประมาณ 20 วันนะครับ กลางเดือนพฤศจิก็ ข้าวก็สุก เกี่ยวหมดแล้วครับผม โอ้ ขึ้นหนาสับ โอ้ แจ๋วเลย จัดไปเลย โอ้ โว้ นี่จะมีแสงนะครับ ดันอย่างเดียวครับ เข้าห้องนาที่สองนะครับ โอ้วิ่งสบายครับนี่ สำหรับไทยเจริญการช่างนะครับ นี่บิ้วเอง ลมแรงครับลมแรง อาจจะมีแสงนะครับผม แสงสะท้อน ตัดถึงแล้วครับนี่ ขับมาแล้วประมาณ5 ปีนะครับผม แต่ว่าฝีมือไม่ธรรมดานะครับของ เสี่ยโป๊ดนะครับผม ชมกันยาวๆครับมาชมของไทยเจริญกันหน่อยครับผม โอ้ใกล้จะเต็มแล้วข้าว ลมแรงครับพี่น้องโอ้ย แดดก็แรงครับ น้ำแห้งหมดแล้วครับนี่โอ้น้ำ ไม่ค่อยมี น่าจะขึ้นนะครับเนี่ย เต็มอุ้มพอดีครับผม โอ้ น่าจะประมาณอุ้มครึ่งนะครับ เนี่ยเอาไปเทนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไป โอ้ เดินขึ้นติดคลองครับนี่มีความเสียวครับ พาไปชมการถ่ายข้าวนะครับผม กับไทยเจริญการช่างนะครับ โอ้เสียง ติดเทอร์โบเลยครับนี่ ถ้ามีปลายใหญ่ๆน่าจะโหด โอ้ห้ามเอาฟางนะครับ นี่ครับมีทุกที่ครับผม ห้ามเอาฟางครับเจ้าของนาติดไว้เลย ดูครับถ่ายข้าวนะครับ โอ้โห ครับ ใส่ด้วยใส่แว่นด้วย ครับบิ้วเองครับนี่บิ้ว โอ้ ข้าวสวยนะครับผม โอ้ คุณ ตัน 8 ครับนี่ ตัน 8 ข้าวสวยมากเลยครับนี่ ใกล้จะหมดแล้ว โอ้ โอ้ ข้าวได้เยอะแท้ ข้าวสวย ข้าวสวย <laughs> เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ